สวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับผมวันนี้ก็ พามาดูกล้วยกันนะครับอันนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ยังไม่ใช่กล้วยหอมทองนะครับสองสามวันที่ผ่านมาผมได้นั่งทานกล้วยได้กินกล้วยหอมทองนะครับแล้วก็ได้ เห็นว่ารสชาติมันแตกต่างกับตามท้องตลาดที่เราซื้อนะครับผมก็ได้ ให้เหตุผลและอธิบายลงไปแล้วก็ถามไปยังคอมเมนต์ไปยังสมาชิกหลายๆท่านว่าถ้าในกรณีที่ ท่านปลูกกล้วยนะครับเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ที่ได้หลายๆคอมเมนต์มาก็คือ หนึ่งเลยครับถ้าในกรณีที่กล้วยเราปลูกเองเนี่ยเวลาเราจะตัดเราจะต้องให้มันแก่เต็มที่ก่อนนั่นหมายความว่าการสะสมของแป้งเนี่ยมันจะเต็มที่เห็นไหมครับถ้ามันไม่แตกแบบเนี้ย ผมจะไม่ค่อยตัดนะครับคือถ้ามันมีเหลี่ยมมีอะไรก็ปล่อยไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการขายนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการที่จะปลูกเพื่อที่จะกินเองในครัวเรือน นะครับก็จะเป็นแบบนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกล้วยบ้านเรามันถึงรสชาติดีกว่ากล้วยในท้องตลาดนะครับสองนะครับในท้องตลาดเวลาที่เขาตัดขายไปเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละในเรื่องของการแก่เขาก็ตัดไปเพื่อที่จะแบบให้มันอยู่ได้นานนะครับ พออยู่ได้นานเสร็จปุ๊บนะครับก็คือต่อไปอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเวลาเขามาตัดนะครับบางครั้งมันก็ยังอ่อนอยู่แต่เขาก็ต้องตัดเพราะว่าเขามาแล้วเขาก็ต้องตัดให้มันขายไปเป็นล็อตเป็นล็อตนะครับมันจะได้ไม่ เสียเที่ยวในการที่เขาจะมานะครับแต่ของเราก็คือนี่ครับถ้ามันไม่แก่เราก็ไปตัดและที่สำคัญนะครับกล้วยที่ผมปลูกเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของปุ๋ยคอกก็จะเป็นในเรื่องของแกลบดำกากมันเป็นวัสดุปรุงดินครับ ก็ดูแลกันไปครับแบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของที่จะเป็นธุรกิจครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกล้วยรสชาติมันถึงต่างกันและที่สำคัญที่สุดเลยอันนี้เหตุผลหลักๆครับ คือเวลาที่ผมบ่มกล้วยเนี่ย ผมจะไม่ได้ใช้แก๊สในการบ่มผมจะตัด ตัดแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็บางครั้งก็ไปไว้ในที่ร่มธรรมดานั่นแหละอย่างเช่นเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นถุงขาวๆกันเนี่ยครับ อันนี้ตัดไว้น่าจะประมาณสัก สี่ห้า วันแล้วนะครับ มันก็ยังไม่สุก แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็จะปล่อยให้มันเป็นการสุกแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าในกรณีที่เขาขายทั่วไปแน่นอนเขาว่าเขาจะต้อง ทำให้มันสุกโดยพร้อมกันนะครับแต่สำหรับผมนี่ครับตัด มาจนกระทั่งตัวนี้มันเหี่ยวแล้วนะครับเพราะว่าผมเคยบ่มกล้วยแล้วผมใช้แก๊สนะครับปรากฏว่า รสชาติของกล้วยมันจะออกขมๆมาหน่อยนะครับหลังจากนั้นผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เลยเห็นไหมครับในลูกยังแข็งๆอยู่ แข็งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหตุผลเลยนะครับที่ที่ผม มาอธิบายให้หลายๆคนได้รับฟังนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ในกรณีที่ตัดนะครับ ก็จะต้องแบบนี้ครับแก่อันนี้คือแก่จัดเต็มที่แล้วครับนี่ อันนี้คือจะต้องเน่าต้องแกะออกนะครับ นี่ครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้แก๊สครับเราก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้ธรรมดาเดี๋ยวมันก็สุกครับ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้วอรี่กับมันนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ปัจจัยต่อไปนะครับปัจจัยต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าเราปลูกกล้วยแล้วเนี่ยครับส่วนใหญ่ นะครับเขาก็จะมีการห่อนะครับ การห่อถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับเพราะว่าผลมันจะออกมาสวยนะครับเนื้อมันจะ ดูดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือกล้วยหอมทองนะครับที่ผมได้ปลูกแบบธรรมชาติจะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรแล้วก็ไม่ได้ห่อนะครับ ผมจะไม่ได้ห่ออะไรเลยนะครับนี่ครับก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับการห่อถามว่า มันดียังไงอันนี้ผมก็น่าจะได้ตัดแล้วแหละนะครับ การห่อมันจะดีตรงที่ว่าเวลาที่เราเอาไปขายลูกมันจะเนื้อสวยมันจะออกนวลๆนะครับเวลามันสุกมันจะเป็นสีทองสวยมากนะครับแต่ก็อย่างที่อธิบายไปหลายๆหลายๆคลิปนั่นแหละนะครับว่า จริงๆเวลาเรากินกล้วยมันไม่มีใครกินเปลือกหรอกนะครับแต่เราจะมองเพียงแค่ความสวยงามถ้าไม่ได้ก็ตามความสวยงามมันเป็นมูลค่าที่มันทำให้สามารถที่จะทำให้ราคาสูงได้เกษตรกรเขาก็ต้องทำถูกไหมครับแต่ดูรูปแบบความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราก็ต้องการแค่กินแค่ข้างในมันนะครับเปลือกแล้วก็เอาทิ้ง นะครับการที่ทำแบบนั้นหนึ่งนะครับคือมันจะทำให้ต้นทุนในการที่เขาจะไปทำเนี่ยมันสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นก็ต้องมาเก็บจากผู้ที่ขายผู้ที่ซื้อสูงขึ้นถูกไหมครับแต่สำหรับผมแล้ว ไม่จำเป็นครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะแบ่งพี่แบ่งน้องเนี่ยกล้วยหอมทองอันนี้คือว่าสมบูรณ์นะครับลูกใหญ่เลยนะครับเกือบจะเท่าแขนนะครับเปรียบเทียบ แต่ว่าเครือหนึ่งมันก็ออกไม่เยอะ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็เลยพาทุกคนมาพูดในเรื่องของกล้วยกันวันนี้ครับนี่กล้วยหอมทองนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยตามท้องตลาดแต่ผมก็ภูมิใจในสิ่งที่ผมได้ ทำแล้วก็ปลูกลงไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ปลูกเองนะครับ ก็จะเป็นเหตุผลหลักๆนะครับในการที่จะทำให้กล้วยมันรสชาติมันแตกต่างจากท้องตลาดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหตุผลอะไรก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้เรื่องกล้วยๆ สวัสดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ